เจตาก็มาดูควายกินหญ้านะคะ อยู่ในคอก เข้าคอกแล้วค่ะ นี่ควายตาสม
มาดูควายค่ะ มาดูค่ะ
โตก็อยู่ตรงนี้
ยืนดูค่ะ ยืนดูค่ะ ยืนดูเฉย
ตาสมเพิ่งมาผูกล่ามไว้ ตาสม ตาสมคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อันนี้หญ้า
โอ้ย
เออ ปล่อย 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 เออ โยนเลย โยนเลย โยนใส่มันเลย อ่ะ โยนใส่มัน เออ เก่งอ่ะ เออ โยนใส่ควาย
ไอ้เจ๋ย เสียงเดียง คนทำ คนทำของแม่ก็ได้ เอ้ย คนทำของแม่ เอาผ้ามาใส่ลูกเอ้ย
ไอ้ตามาเดินเข้ามาใกล้ๆ ควายอีกหน่อย
ฮะ
เดินขยับเข้ามาใกล้ๆ ควาย เออ เออ พอแค่นั้นแหละ เออ
หัวร้อนตามมาอีกแล้ว
โยนใส่มันเหรอ โจจะโยนใส่ควายเหรอ ฮะ ควายมันกินหญ้าอยู่ ตาสมเกี่ยวหญ้ามาให้มันเนี่ย
ควายกินหญ้า เออ อยากตาย อยากได้ควายเยอะ ใครบริจาคควายมาจะเลี้ยงดีๆ เลย
<laughs> ตอนนี้ควายตาสมเหลือสองตัว เพราะตาสมเลี้ยงไม่ไหว
หญ้าไหม
เจ็บ นี่ก็ลงถูกหาควายหนาเนี่ย ไอ้เลี้ยงควายอยู่ มันหอดเจ็บตัวสองตามัน มันสองตา
ปุ่นปุ่นเจ้าได้เนี่ย
เอ้า
ว้าย อยู่ไงเนี่ยฮะ อยู่ไงนะ
โยนใส่ควายเลยเหรอ
เฮ้ย
ปุ้งใส่ควาย หัวควายเลยเจ็บเลยนะ หัวควายเจ็บ ควายเจ็บหัวเลยนะ พอเลิกโยน พอ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ ไม่ มันน้ำตาออกแล้วนะ มันร้องไห้แล้วนะ มันเจ็บหัวนะ เออ
ชนนะ มันจะออกมาเลยไหม
ไม่ยอม ไม่ยอม นี่ อะตึงตึงตึง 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 ตาเพิ่งตื่น เพิ่งกินข้าวเสร็จกา ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว เตรียมอาบน้ำนอน กินแล้ว กินแล้ว กินแล้วก็มานี่ไง เหลือแต่อาบน้ำ เออ
หัว หัวพี่พี่
โอ้ย มันโดนหัวมันเจ็บ
เขาหัวตามตามไปเขา ไปเจ้า ขนมละ
มีใครจะซื้อควายให้ตาสมยายตาเลี้ยงมั่ง อยากเลี้ยงเยอะๆ
โอ้โห ไปเลย
กันไว้กลัวไปโยนใส่ควาย
โอ้ย
ม่วนหลาย จบคลิปแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูตาจันขึ้นมะขามหวาน แล้วพบกันใหม่นะ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายให้แม่ก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย